ตกเนาะ ฝนตกก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับผมเนี่ยครับ น้องรอกันอยู่ที่โรงงานก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ให้ดูนะครับผม นี่ครับผม อุโมงค์ครับอุโมงค์ ครับ นะครับ <laughs> เข้าบ้านเพื่อนก็ได้แป๊บแป๊บแป๊บนะครับผมครับ ได้ยินเสียงนกไหมครับนกอยู่ในอุโมงค์ข้างบนนะครับอุโมงค์เอา อุโมงค์เนาะถึงหลบถึงยังไงเราก็ จะพยายามทำต่อไปนะครับผมพยายามทำต่อไปนะครับผม เพื่อ ให้ได้คลิป อ่ะยังไงครับผมฝนตกครับฝนลินนะครับผมฝนลินนะครับผม ก็มานั่งนี่ครับผมหลบฝนนะครับหลบฝนก็พบปะพูดคุยทำคลิปสามนาทีส่งคุณ เอ ไอ นะครับผม คนไหนไม่ดูก็ปัดผ่านนะจ้านะจ้าไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้น้องหลอกก็ ไม่รู้จะไปทำคลิปที่ไหนนะครับผมฝนตกฝนลินนะครับฝนตกฝนลินนะครับผม ก็นั่งทำคลิปอยู่นี่ครับผมส่งคุณ เอ ไอ นะครับผม นี่ครับผมใช้มือใช้มืออยู่นะครับผมใช้มือจับอยู่นะจ้านะจ้าขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอส่งคุณ เอ ไอ ก่อนเนาะ รักนะจุ๊บจุ๊บทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมตกนะจ้านะจ้านั่งรอขอทำคลิปอยู่ใต้อุโมงค์นะครับอุโมงค์ <laughs> เดี๋ยวฝน เดี๋ยวฝนเปียกหัวเนาะ ขอขอบคุณทุกเลิกงานประมาณทุ่มครึ่งก็มืดแล้วนะครับส่งคุณ เอ ไอ ก็ไม่เห็นแล้วครับผม ไม่เห็นแล้วนะครับก็มีแต่คลิปกินข้าวแล้วก็เพื่อนๆจะเบื่อเนาะ นั่งรอกินข้าวอร่อยก็เลิกงานประมาณทุ่มครึ่งก็มืดแล้วนะครับส่งคุณ เอ ไอ ก็ไม่เห็นแล้วครับผม ไม่เห็นแล้วนะครับก็มีแต่คลิปกินข้าวแล้วก็เพื่อนๆจะเบื่อเนาะ นั่งรอกินข้าวอร่อยส่งคุณ เอ ไอ นะครับผม นี่ครับผมใช้มือใช้มืออยู่นะครับผมใช้มือจับอยู่นะจ้านะจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจให้ดูนะครับผม นี่ครับผม อุโมงค์ครับอุโมงค์ ครับ ตกนะจ้านะจ้านั่งรอขอทำคลิปอยู่ใต้อุโมงค์นะครับอุโมงค์ <laughs> เดี๋ยวฝน เดี๋ยวฝนเปียกหัวเนาะ ขอขอบคุณทุกตกนะจ้านะจ้านั่งรอขอทำคลิปอยู่ใต้อุโมงค์นะครับอุโมงค์ <laughs> เดี๋ยวฝน เดี๋ยวฝนเปียกหัวเนาะ ขอขอบคุณทุกตกเนาะ ฝนตกก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับผมเนี่ยครับ น้องรอกันอยู่ที่โรงงานก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็สนุกสนานกันไปเนาะคุยกันสนุกสนานกันไปนะครับนะครับขอบคุณมากครับผม <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็สนุกสนานกันไปเนาะคุยกันสนุกสนานกันไปนะครับนะครับขอบคุณมากครับผม นั่งทำคลิปอยู่นี้นะจ๊ะนะจ๊ะพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้ก็ไม่รู้จะเนาะถึงหลบถึงยังไงเราก็ จะพยายามทำต่อไปนะครับผมพยายามทำต่อไปนะครับผม เพื่อ ให้ได้คลิป เมนนะครับผมต้องบอกกันว่า มาไลฟ์สดเพื่อ ก็เลิกงานก็ประมาณทุ่มครึ่งก็มืดแล้วนะครับส่งคุณไอก็ไม่เห็นแล้วครับผม ไม่เห็นแล้วนะครับก็มีแต่คลิปกินข้าวแล้วก็เพื่อนๆจะเบื่อเนาะ ต้องรอกินข้าวอร่อยตกเนาะ ฝนตกก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับผมเนี่ยครับ น้องรอก็อยู่ที่โรงงานก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ <laughs> ก็อยากจะให้มีคลิปส่งคุณเอไอนะครับผมเราก็ต้องพยายามทำเนาะถึงหลบถึงยังไงเราก็ จะพยายามทำต่อไปนะครับผมพยายามทำต่อไปนะครับผม เพื่อ ให้ได้คลิป นั่งทำคลิปอยู่นี้นะจ๊ะนะจ๊ะพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้ก็ไม่รู้จะ นั่งทำคลิปอยู่นี้นะจ๊ะนะจ๊ะพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้ก็ไม่รู้จะอะไรนะเพราะว่าเรา ต้องทำงานส่งคุณ เอ ไอ เนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับผมบรรยากาศยามฝน เพื่อทำคลิปส่งคุณ เอ ไอ นะครับผม นี่ครับผมประมาณนี้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะ ไปทำคลิปที่ไหนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็ตกเนาะ ฝนตกก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับผมเนี่ยครับ น้องรอก็อยู่ที่โรงงานก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ อุโมงค์ข้างบนครับเป็นอุโมงค์แล้วก็ มีมีช่องทางเดินเนาะเดี๋ยวน้องหล่อทำเนาะถึงหลบถึงยังไงเราก็ จะพยายามทำต่อไปนะครับผมพยายามทำต่อไปนะครับผม เพื่อ ให้ได้คลิป นะครับ <laughs> เข้าบ้านเพื่อนก็ได้แป๊บแป๊บแป๊บนะครับผมครับ ได้ยินเสียงนกไหมครับนกอยู่ในอุโมงค์ข้างบนนะครับอุโมงค์ครับ อุโมงค์มีนกมีนกนะครับผมมีนกมีนกอยู่นะครับผมเนี่ยผม เราก็อยู่ใต้นี่ครับผม หลบฝนหลบฝนทำคลิปอยู่นะครับหลบฝนทำคลิปเนาะ ทุกคนเห็นนะผมว่า ก็ฟังเสียงนกด้วยเนาะฟังเสียงนกไปด้วยนะครับผม อาทิตย์นี้ก็เหมือนงานเยอะงานเยอะ <laughs> ขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็สนุกสนานกันไปเนาะคุยกันสนุกสนานกันไปนะครับนะครับขอบคุณมากครับผม หลบฝนนะครับหลบฝนก็พบปะพูดคุยทำคลิปสามนาทีส่งคุณ เอ ไอ นะครับผม คนไหนไม่ดูก็ปัดผ่านนะจ๊ะนะจ๊ะไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นมีนกมีนกนะครับผมมีนกมีนกอยู่นะครับผมเนี่ย เราก็อยู่ใต้นี่ครับผม หลบฝนหลบฝนทำคลิปอยู่นะครับหลบฝนทำคลิปเนาะ ส่งคุณ เอ ไอ นะครับผม นี่ครับผมใช้มือใช้มืออยู่นะครับผมใช้มือจับอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจพักผ่อนเนาะ ก็เหมือนเราเนี่ยครับผมเราเข้าบ้านนะครับผมตอนตอนนี้ ก็มีอุโมงค์ บางบางฝนบางอะไรให้เขาก็สบายใจนะให้ดูนะครับผม นี่ครับผม อุโมงค์ครับอุโมงค์ ครับ กำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้น้องหลอกก็ ไม่รู้จะไปทำคลิปที่ไหนนะครับผมฝนตกฝนลินนะครับฝนตกฝนลินนะครับผม ก็นั่งทำคลิปอยู่นี่ครับผมตกเนาะ ฝนตกก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับผมเนี่ยครับ น้องหลอกก็อยู่ที่โรงงานก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ นั่งทำคลิปอยู่นี้นะจ๊ะนะจ๊ะพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้ก็ไม่รู้จะหลบฝนนะครับหลบฝนก็พบปะพูดคุยทำคลิปสามนาทีส่งคุณ เอ ไอ นะครับผม คนไหนไม่ดูก็ปัดผ่านนะจ๊ะนะจ๊ะไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นส่งคุณ เอ ไอ นะครับผม นี่ครับผมใช้มือใช้มืออยู่นะครับผมใช้มือจับอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจหลบฝนนะครับหลบฝนก็พบปะพูดคุยทำคลิปสามนาทีส่งคุณ เอ ไอ นะครับผม คนไหนไม่ดูก็ปัดผ่านนะจ๊ะนะจ๊ะไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไร <laughs> เข้าบ้านเพื่อนก็ได้แป๊บแป๊บแป๊บนะครับผมครับ ได้ยินเสียงนกไหมครับนกอยู่ในอุโมงค์ข้างบนนะครับอุโมงค์เอา อุโมงค์เป็นนะครับผมน้องบอกก็ มาไลฟ์สดเพื่อ ยังไงครับผมว่าฝนตกครับฝนลินนะครับผมฝนลินนะครับผม ก็มานั่งนี่ครับผมตกเนาะ ฝนตกก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับผมเนี่ยครับ น้องรอก็อยู่ที่โรงงานก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ทำเนาะถึงหลบถึงยังไงเราก็ จะพยายามทำต่อไปนะครับผมพยายามทำต่อไปนะครับผม เพื่อ ให้ได้คลิป ให้ดูนะครับผม นี่ครับผม อุโมงค์ครับอุโมงค์ ครับ ก็อยากจะให้มีคลิปส่งคุณ เอ ไอ นะครับผมเราก็ต้องพยายามทำคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอส่งคุณ เอ ไอ ก่อนเนาะ รักนะจุ๊บจุ๊บทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ก็อยากจะให้มีคลิปส่งคุณ เอ ไอ นะครับผมเราก็ต้องพยายามทำมีนกมีนกนะครับผมมีนกมีนกอยู่นะครับผมเนี่ย เราก็อยู่ใต้นี่ครับผม หลบฝนหลบฝนทำคลิปอยู่นะครับหลบฝนทำคลิปเนาะ มีนกมีนกนะครับผมมีนกมีนกอยู่นะครับผมเนี่ย เราก็อยู่ใต้นี่ครับผม หลบฝนหลบฝนทำคลิปอยู่นะครับหลบฝนทำคลิปเนาะ ขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็สนุกสนานกันไปเนาะคุยกันสนุกสนานกันไปนะครับนะครับขอบคุณมากครับผม ก็อยากจะให้มีคลิปส่งคุณเอไอนะครับผมเราก็ต้องพยายามทำก่อนเนาะ ก็เหมือนเราเนี่ยครับผมเราเข้าบ้านนะครับผมตอนตอนนี้ ก็มีอุโมงค์ บางบางฝนบางอะไรให้เขาก็สบายใจนะครับตกนะจ้านะจ้านั่งรอขอทำคลิปอยู่ใต้อุโมงค์นะครับอุโมงค์ <laughs> เดี๋ยวฝน เดี๋ยวฝนเปียกหัวเนาะ ขอขอบคุณทุก ก็อยากจะให้มีคลิปส่งคุณเอไอนะครับผมเราก็ต้องพยายามทำตกนะจ้านะจ้านั่งรอขอทำคลิปอยู่ใต้อุโมงค์นะครับอุโมงค์ <laughs> เดี๋ยวฝน เดี๋ยวฝนเปียกหัวเนาะ ขอขอบคุณทุกครับพี่น้องชาวเรือครับผมวันนี้ฝนตกนะครับผมวันนี้ฝนตกนะบรรยากาศฝนตกนะครับผม ดูครับพื้นเปียกครับผมฝนดินอยู่นะครับผม วันนี้ฝนตกเลิกงานก็ประมาณทุ่มครึ่งก็มืดแล้วนะครับส่งคุณไอก็ไม่เห็นแล้วครับผม ไม่เห็นแล้วนะครับก็มีแต่คลิปกินข้าวแล้วก็เพื่อนๆจะเบื่อเนาะ ต้องรอกินข้าวอร่อยให้ดูนะครับผม นี่ครับผม อุโมงค์ครับอุโมงค์ ครับ ครับพี่น้องชาวเรือครับผมวันนี้ฝนตกนะครับผมวันนี้ฝนตกนะครับบรรยากาศฝนตกนะครับผม ดูครับพื้นเปียกครับผมฝนดินอยู่นะครับผม วันนี้ฝนกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้น้องหลอกก็